ลั่นลั่นดันทุกเกียร์นะครับผม รถเดิมๆออกที่ไหนก็ออกได้นะครับรถแต่งไว้ใจผมนะสำหรับผมเอ็ดดี้นะครับผม วันนี้นะครับผมจะมารีวิวอีกหนึ่งคันนะครับผมกับ Isuzu All New นะครับผม 2020 นะฮะกับสีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้นะครับผม ไปชมว่าคันนี้แต่งอะไรมาบ้างนะครับผมโอ้คันนี้จัดเต็มอีกหนึ่งคันนะครับเดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันดีกว่าว่าคันนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับผมกับสีบรอนซ์เงินนะสีนี้ค่อนข้างจะฮิตอีกสีหนึ่งเลยทีเดียวนะครับผมไปชมพร้อมๆกันครับ สวัสดีครับ เราพามาพบกันอีกหนึ่งคันหล่อๆนะครับกับเจ้าคันนี้ครับ All New Isuzu 2020 นะครับผมกับสีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้นะครับผม คันนี้หล่อๆแบบนี้นะครับผมกับสีบรอนซ์เงินนะครับผม นี่ฮะ กับคันนี้นะครับผมเป็นตัวท็อปไม่ใช่ตัวท็อปนะครับผมเป็นตัว LDA นะเรียกเป็นตัว LDA ด้วยอ่ะเพราะว่าตัวท็อปจะเป็นตัว Z นะครับผมสำหรับตัวนี้เนี่ย กระจังหน้าจะเป็นสีโครเมียมแบบนี้นะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับผมจะมีไฟ daytime มาให้แล้วนะไฟ daylight แบบนี้นะครับ พร้อมกับตัวนี้ครับผมกับไฟหน้าข้างในเนี่ยจะเป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะครับผมตัวนี้นะฮะ สวยๆแบบนี้เลยดีกว่านี่ครับผมพร้อมกับตัวนี้ครับมีสปอตไลท์แล้วก็ไฟเลี้ยวมาให้แล้วนะครับผมสำหรับข้างหน้าหล่อๆแบบนี้นะสำหรับตัว LDA แบบนี้เลยดีกว่าเอาโห ค่อนข้างจะสวยทีเดียวนะครับสำหรับคันนี้นะกับฟิล์ม สีสวยๆแบบนี้นะ 60% รอบคันนะครับผมกับสีบรอนซ์เงินแบบนี้นะเขาเรียกสีบรอนซ์เงินนะ นี่ฮะมาดูรอบๆกันดีกว่าแบบนี้นะครับกับสีบรอนซ์เงินดูลายยางสวยๆแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยดีกว่านะครับผม นี่ฮะ กับตัวนี้เป็น cab 4นะครับผมเป็นตัว cab 4นะ นี่ฮะ กับลงล้อ CE 28นะ CE 28นะครับยาง YW 235 45 18นะครับ นี่ฮะ ฝาครอบดุมสีม่วงน็อตล้อสีม่วงแล้วก็ปั๊มสีม่วงนะครับผมนี่ฮะสวยๆแบบนี้นะ235 45 18ยางไวเวนะครับผมโหลดหน้า2นิ้วหลัง3นิ้วนะ อันนี้ครับดูข้างๆเต็มๆสวยๆแบบนี้นะเต็มลำแบบนี้นะ พร้อมกับตัวนี้ฮะนี่ฮะ ตัวนี้เนี่ยถ้าเป็น cab 4เป็นตัว LDA เนี่ยจะเป็นตัวโครเมียมอย่างนี้เลยนะครับผม นี่ฮะมีไฟเลี้ยวที่หูกระจกนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็ในส่วนของตรงนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะตัวมือเปิดนะ นี่ครับ แล้วก็ตัวนี้เลยดีกว่านี่ฮะ กับยางหลังนะครับผมยางหลังนะ ใส่สเปค265 40 18นะครับผมสเปคหลังนะ265 40 18นะครับผม กับฝาครอบดุมสีม่วงนะครับนี่ฮะ เดินท่อเลสตั้งแต่เส้นทั้งเส้นนะฮะนี่ฮะเห็นไหมครับสีเงาๆนี่ครับผมท่อเลสนะที่เดินตั้งแต่คอมาเลยนะครับผมสำหรับแบบนี้นะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวพี่ที่ขออนุญาตเปิดไฟให้ดูดีกว่าว่าไฟท้ายจะสวยแบบไหนนะครับผม เดี๋ยวค่อยเข้ามาดูภายในกันอีกทีหนึ่งเนาะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม สำหรับตัวนี้นะครับกับสีบรอนซ์เงินนะ นี่เลยนะครับผม โอ้โหไฟท้ายนะครับ จะเป็นนี่ครับ เท่ๆหล่อๆแบบนี้เลยนี่ครับ เป็นสี่เหลี่ยม2วงนะครับผม ข้างละ2อันนะครับผมนี่ฮะ กับ Isuzu All New แบบนี้สีบรอนซ์เงินแบบนี้ครับนี่เลยครับผม นี่สวยๆแบบนี้โอ้โห เครื่อง DDI Blue Power ตัวนี้เป็นเครื่อง 1.9 นะครับผม4ประตูเนี่ยจะมีแต่ 1.9 นะฮะเครื่อง 3,000 ไม่มีนะครับ นี่เลยครับพร้อมด้วยนี่ฮะ งานไดแท้นะครับงานไดแท้นะนี่ฮะดูท่อออกปลายไดสวยๆแบบนี้นะครับผม โหดๆแบบนี้เสียงโหดๆแบบนี้นะครับผม โอ้โห แล้วตัว LDA ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้จะมีกล้องถอยหลังมาแล้วนะฮะนี่ฮะมีกล้องถอยหลังมาแล้วนะเดี๋ยวพี่จะไปเข้าเกียร์ให้ดูนะว่าเวลาเข้าถอยหลังแล้วเป็นยังไงบ้างนะสำหรับตัวหน้าจอนะสำหรับภายในนะครับผม สำหรับตัวนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับเห็นไหมฮะ ล้อเนี่ยจะยื่นออกมาไม่เยอะนะครับสำหรับตัวนี้นะล้อจะยื่นมาไม่เยอะนะสำหรับตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ล้อจะยื่นมาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับสำหรับตัวนี้นะกับยางสเปคแบบนี้นะครับนี่ฮะ แล้วก็ข้างบนนี่ฮะจะมีไฟเบรกดวงที่3มาแล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะ นี่เลยครับผมกับ4ประตู LDA แบบนี้สวยๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปชมด้านในนะครับนี่ฮะเห็นไหมไฟ daylight จะสวยแบบนี้ครับผมนี่ฮะ ที่มันกระพริบเนี่ยเพราะว่าอยู่ที่กล้องนะไม่ได้หมายความว่าเอ้ยทำไมพี่ดี้ทำไมทำยังไงถึงกระพริบนะครับผมไม่ใช่นะมันกระพริบเองที่ตัวกล้องนะครับผมที่ตัวกล้องนะครับนี่ฮะกับสีบรอนซ์เงินสวยๆโหดๆแบบนี้นะครับโอเคเดี๋ยวไปชมด้านในนะฮะ สำหรับตัวนี้เนาะ4ประตู นี่นะโอ้โหดูเสียงตัดดูเสียงเขาตัดนะดูเสียงเขาตัดนะเพราะไหม เพราะมาเพราะมา เสียงเขาตัดนะเห็นไหม โอ้โหเสียงบาดใจดีจริงๆเสียงบาดใจดีจริงๆ แบบนี้นะ นี่ฮะกับ4ประตูตัวเตี้ยนะครับผมข้างในเป็นเบาะผ้านะครับแล้วก็ข้างในตรงนี้นะฮะจะมีในส่วนของตัวนี่ช่อง USB ที่ชาร์จแบตเตอรี่มาแล้วนะสำหรับตัวนี้นะครับผม เบาะเบอร์ก็เป็นเบาะผ้านะแล้วก็ตัวนี้จะเป็น ISOFIX นะจะเป็นสามารถล็อกเด็กได้นะครับเวลามีเบาะเด็กขึ้นมานะครับผมสามารถล็อกคาดเข็มขัดได้นะตัวนี้นะครับผมเราดูที่สัญลักษณ์ตัวนี้นะฮะ บางคนมีเด็กนะเด็กเล็กเนี้ยถ้ามีสัญลักษณ์ตรงนี้นะฮะ ก็สามารถเบาะตัวนี้สามารถคีบได้นะครับผมในส่วนของเก้าอี้เด็กเล็กนะ นะฮะ แล้วก็เปิดประตูเข้ามาตัวนี้ สำหรับ4ประตู LDA แบบนี้นะฮะเข้ามาปุ๊บ นี่ฮะโอ้โห ค่อนข้างจะดูแลสะอาดตาดีจริงๆนะสำหรับตัว4ประตู LDA นะ แอบซิ่งมานิดนึงครับเห็นไหมฮะโอ้โหขวามือตัวนี้จะมีวัดบูธมาด้วยนะครับผมแอบซิ่งแอบซิ่งลูกค้าแอบซิ่งเข้ามานิดนึงนะสำหรับตัวนี้นะครับ นี่ฮะ ตัวนี้เนี่ยจะมีหน้าจอให้มาแล้วนะเดี๋ยวพี่ขอเปิดไฟนิดนึง ตัวนี้เนี่ยจะมีหน้าจอให้มาเรียบร้อยแล้วนะสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือได้ไม่ว่าจะเป็น Android Auto นะครับผมหรือว่า Apple CarPlay นะนี่ฮะ กดที่ตรงนี้ได้แล้วก็ เวลาเราจะเข้ารูปแล้วคือเข้ารูป home ต่างๆนะครับผมมันจะกลับไปหน้า home ต่างๆนะครับสำหรับตัวนี้นะ เดี๋ยวจะอธิบายตรงนี้ให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับตัวนี้นะตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บของนะฮะแล้วตัวนี้ก็จะเป็นไฟฉุกเฉินนะครับผมตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นแอร์นะเป่าเท้าแล้วก็เป่าเท้าเป่าหน้านะครับแล้วก็ตัวนี้เป่าเท้าอย่างเดียวนะครับผมตัวส่วนนี้เป็นไล่ฝ้าข้างหลังนะตัวนี้เป็นตัวไล่ฝ้าข้างหลังเวลา ฝนตกหรือว่ามีหมอกข้างหลังนะเป็นฝ้าจับข้างหลังก็กดที่ตรงนี้ได้เลยไล่ฝ้าได้เลยตัวนี้เป็นตัว ปรับพัดลมแอร์นะฮะตัวนี้ก็เป็น AC นะครับผม แล้วก็ตัวนี้เอาลมข้างนอกเข้ามานะฮะเวลาเราใช้เราต้องโหลด Android Auto มาก่อนนะเดี๋ยวพี่มีเวลาเนี่ยเดี๋ยวพี่จะเอาคลิปมาลงให้นะครับผม การ เชื่อมต่อ Android Auto นะฮะแล้วก็เสียบเข้าช่องนี้พอเสียบเข้าช่องนี้เสร็จเราเปิดที่ Android Auto ที่มือถือนะฮะ มันก็เชื่อมต่อขึ้นได้เลยแล้วก็ตรงนี้เป็นหน้าจอ GPS ได้เลยนะเดี๋ยววันหลังเนี่ยพี่จะเอา มาทำให้ชมนะจะทำให้ชมนะ ว่าเป็นยังไงบ้างครับผมถ้ามีเวลาเดี๋ยวพี่จะทำให้ชมนะฮะสำหรับตรงนี้ก็จะเป็นตัว ชาร์จแบตเตอรี่มือถือที่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น6 speed เช่นกันนะ6 speed เช่นกันนะก็ตัวนี้นะฮะยกขึ้นมาอย่างนี้นะยกตัวนี้มีตัวยกนะเห็นไหม ยกขึ้นมาแล้วดันขึ้นไป นี่ฮะก็จะเป็นเกียร์ถอยละเป็นแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับตัวเกียร์ถอยนะครับ แบบนี้นะ ครับผม โอเคสวยๆมีแล้วนี่หน้าจอก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมเป็นตัวอนาล็อกนะแล้วก็หน้าจอเป็นแบบดิจิตอลด้วยนะครับผมพวงมาลัยตัวนี้นะเห็นไหมฮะเดี๋ยวพี่ดูพวงมาลัยตัวนี้จะเป็นแบบ multifunction นิดนึงนะฮะสำหรับตัวฝั่งซ้ายนะ ถ้าเป็นตัว Z เนี่ยจะมีฝั่งนี้เพิ่มมาเป็นพวกอาจจะเป็นพวก cruise control ขึ้นมาให้นะฮะตัวนี้สามารถรับโทรศัพท์ได้ปุ่มวางต่างๆได้แล้วเพื่อเรามือถือเชื่อมกับตัวนี้ได้เรียบร้อยอยู่แล้วเนาะ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับผมแล้วก็ทำที่ตรงนั้นได้เลยนะครับ โอเคตรงนี้ก็เป็นที่วางแก้วนะฮะที่วางแก้วนะต่างๆแล้วก็ตรงนี้ในส่วนตรงนี้จะเป็นในส่วนของกล่องเก็บของนะครับก็อยู่ที่ตรงนี้ทั้งหมดวัดบูธตัวนี้ใช้งานได้จริงนะเห็นว่าพี่ที่ต่อช่องออกไปแล้วนะสำหรับตัวนี้นะครับผม อีกอย่างนึงคือตัวนี้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะโอ้โหลิ้นพันละ ไฟโปรเจคเตอร์นะเวลามีคนนั่งหรือว่าบางครั้งเนี่ยรถบรรทุกของหนักนะฮะไฟเราไปแยงตาคันข้างหน้าเราสามารถมาปรับที่ตรงนี้ได้นะครับตัวนี้นะเป็นตัวปรับ1ปรับ2ปรับ3ได้เพื่อให้ไฟโปรเจคเตอร์เนี่ยมันลงได้นะตรงหน้าเป็นมอเตอร์นะฮะ ส่วนกระจกข้างๆก็จะเป็นกระจกไฟฟ้านะฮะเป็นกระจกไฟฟ้าทั้งหมด4ตัวแล้วก็จะมีตัวล็อกกระจกด้วยตัวล็อกกระจกพอเรากดปุ๊บเนี่ยไม่สามารถเลื่อนลงได้แล้วเห็นไหม ฝั่งนู้นไม่สามารถเลื่อนลงได้นะเพราะว่า บางทีเรามีเด็กนั่งอยู่ฝั่งนู้นเราไม่อยากให้เด็กเปิดกระจกเล่นเราก็กดล็อกที่ตรงนี้ได้นะครับ รอแบบนี้โอ้โห4ประตู LDA อีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีนะฮะ ตัว S กับ LDA นี่แหละนี่นะให้ดูนี่ตัว S ก็นี่ตัวหนึ่งนะตัว S อีกตัวหนึ่ง แล้วตัวนี้เป็น LDA นะครับนี่โอ้โห2คน2คม Cab S กับ4ประตู LDA ให้ดูเบื้องต้นก่อนนะ นี่เลยครับผม กับตัวนี้ โปรโมชั่นดาวเริ่มต้นนะฮะ 59,900 บาทได้หล่อๆแบบนี้ไปเลยนะครับผมได้หล่อๆแบบนี้ไปเลยนะ ล้อท่อ Defi จัดให้เต็มระบบนะครับผม แบบนี้ได้เลยนะครับผม สวยๆแบบนี้นะฮะเป็นเจ้าของได้ไม่ยากนะครับผมลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถกับพี่เอ็ดดี้ได้นะครับ ไม่ว่าอยู่จังหวัดไหนนะฮะสามารถมีไฟแนนซ์ไม่มีทำเอกสารให้ถึงหน้าบ้านได้นะครับ จัดไฟแนนซ์ฟรีไม่มีเงินจองนะครับผมไม่มีการเก็บเงินจองก่อนที่จัดไฟแนนซ์นะครับผมเรา สามารถจัดไฟแนนซ์รอก่อนได้เลยเรื่องผ่านเสร็จแล้วค่อยเก็บเงินจอง 5,000 บาทเงินที่เหลือก็มาจ่ายก่อนมารับรถนะครับ ง่ายๆอยู่แล้วนะครับผม ลูกค้านะฮะ อยากรู้ช่องทางการติดต่อพี่ดีนะครับผม1นะครับผม1นะก็คือที่ติดต่อก็ได้คือช่อง Facebook Fanpage นะช่องแฟนเพจ Facebook นะครับผม Number One Isuzu แต่งซิ่งนะ Number One Isuzu แต่งซิ่ง by Eddie นะครับผมเดี๋ยวพี่ Eddie จะขึ้นให้ข้างบนนี้นะแล้วก็ช่อง YouTube ที่ชมณขณะนี้ก็เป็น Eddie Number One รถกระบะแต่งซิ่งป้ายแดงนะครับผม หล่อๆแบบนี้นะฮะเข้าไปชมกันได้เลยนะครับผมโหน่าจะเป็น200 กว่าแล้วนะผม200 กว่า EP แล้วนะเข้าไปติดตามดูได้เลยนะครับผม หล่อๆกันแบบนี้นะครับผมยังไงแล้วพี่ดีนะ รบกวนขอบพระคุณมากนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งด้วยนะเวลาพี่ที่เอารถสวยๆมาลงเนี่ยจะได้ไม่พลาดการติดต่อนะครับผมว่าเอ้ย รถรุ่นนี้พี่ดี้เอ้ยสวยว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็ดูได้เลยนะครับว่าชมแบบไหนก็ว่ากันไปนะฮะติชมได้นะผมไม่มีปัญหานะ น้อมรับทุกคำติชมนะครับผมบางครั้งเนี่ยลูกค้าก็จะบอกว่าพี่ดี้ทำไมไม่ค่อยตอบเลยหรือแล้วแต่บางครั้งเนี่ยพี่ดี้ ทำคลิปด้วยแล้วก็แต่งรถให้ลูกค้าด้วยเนาะแล้วก็ตอบไลน์ลูกค้าตอบเฟซลูกค้าเนี่ยบางครั้งอาจจะไม่ได้ตอบเกือบทุกข้อความนะ แต่ก็จะไล่ตอบให้เกือบหมดนะครับผมไม่เกินวัน2วันก็จะไล่ตอบให้เกือบหมดนะหรือถ้าลูกค้าเนี่ยสนใจก็โทรเข้ามาได้เลยนะ 0993966351 นะครับผมรบกวนนะโทรเข้ามาได้เลยนะครับผม ยังไงแล้วครับฝากขอบพระคุณมากนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับผม แค่นี้ก็ดีใจแล้วฝากเข้ามากดติดตามนะตอนนี้โอ้โหก็คงมีติดตาม 20,000 กว่าคนแล้วนะฮะ ขอบพระคุณมากนะในช่องทาง YouTube นะครับผมช่องทางคุณทูบนะ เดี๋ยวไปชมเราติดตามชมว่าคันหน้าจะเอารถรุ่นไหนมารีวิวให้ชมนะครับผม ยังไงแล้วนะครับคอยกดกระดิ่งไว้ด้วยนะกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ